ทิพย์หน่อย
หน่อยค่ะ ขวัญใจชาวปากน้ำสมุทรปราการอย่างแท้จริง พร้อมไหมจ๊ะแฟนๆจ๋า
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับคุณลีโออธิปนะครับแต่เดี๋ยวต้องดูว่าแฟนของเราพร้อมไหมเมื่อกี้ sound check ก็ได้ใช้ได้อยู่นะครับ
ใช้ได้อยู่นะคะ
ดังอยู่ดังอยู่
ตอนนี้เชื่อได้ว่าแฟนๆพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้คุณลีโออธิปพร้อมแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเสียงดังๆต้อนรับลีโออธิปค่ะ
ลีโออาทิตย์ครับ
โอ้ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหลบหนีเมื่ออินไม่ทวินใจดี หลบหลีหนีเทวดา แล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์และนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงไม้ชม งามล้ำเหลือคำจา ปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึ่งพายุให้ชายไม้ชม โบตุมเต็งตึงมันมีใครกลึงให้สองเต้ากลม อย่าไว้สะเทือนสะท้อนทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชม คงนับว่า บุญ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านทางด้านบนด้วยนะครับสวัสดีครับโอ้โหอยู่สูงมาก สวัสดีทางด้านนี้ด้วยนะจ๊ะโอ้ด้านหลังก็มี360องศาเลยทีเดียว งามล้ำเลือข้าวจางปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึ่งพายุให้ชายไม้ชม โบตุมเต็งตึงเหมือนมีใครคลึงให้สองเต้ากลมอย่าไว้สะเทือนสถานกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้เจ้ามานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชม คงนับว่าบุญ